พอดีแหละ แดดร่มลมตก ไมค์นี้เสียงดี ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินหรือเปล่า อะไร
มันเข้าไหมคือเหมือนอยู่ลมแบบซาซา
มันได้ยินหรือเปล่าล่ะ เสียงเป็นยังไงบ้างได้ยินหรือเปล่าฮะ1 2 3 4 5ฮะ มันเสียงเข้าไหม
ได้
อ๋อ อ้าวเดี๋ยวเราอยู่กันที่ สาขาแก่งกระจานเดี๋ยวเขาจะส่งน้ำพระ โน่นเดี๋ยวค่อยไปเริ่มมาทางโน้นเลย นู่นเราต้องมาส่ง เริ่มจาก อันนี้คือเจดีของเราเจดีน้ำทิพย์ เจดีทิพย์ ก็ญาติธรรมวันนี้อยู่กันเยอะเลย50 กว่าชีวิตได้นี่ฮะก็ต้องเริ่มจาก ไปเรื่อยจนไป ที่ตุคนสุดท้าย เดี๋ยวรอ ญาติโยมก่อน เราสงตอนเย็น ฮะ เอาเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราเริ่มทางหัวนะ
หัวด้านนี้นะคะ
เดี๋ยวรอ สมาชิกนิดนึง
แม่ ไปแม่มา แม่
<laughs>
พี่นัดไปพาแม่มา
วัยรุ่นเดินช้าหน่อย
วัยรุ่น
เดี๋ยวเราส่งน้ำมีพระจักรพรรดิหลวงปู่ทวดหลวงปู่ ดูหลวงตา ครบเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเนี่ยเจดีย์ นี้5ชั้น9ชั้น3ชั้นแล้วก็จะมีรายชื่อที่ญาติธรรมร่วมบุญกันมานะ ขนน้ำเข้าวัดปีนี้คอนเซปต์สถานธรรม ขนน้ำเข้าวัด แล้วก็เดี๋ยวมีให้นี่ด้วยรดน้ำ นี่ลูกแก้วแดงขอพร อธิษฐานลูกแก้วสารพัดนึก อ้าวรอมา ครบกันหรือยัง
แม่มาคนแรก มาต่อตุ๊กแล้วก็
ก่อน
ก็รู้แล้วมาเวียนนี่เลย
ฮะ
เราวัยรุ่นไงวัยรุ่นเดินทาง
วัยรุ่นต้องมาเตรียมจ่อรอ
เรียกว่าอาวุโส คนแรก
เอาผู้โจโอเค
อาโสสิ
พาชมบรรยากาศก่อนคึกคักเลย ก็มีมากันเรื่อยๆนะฮะ
บวชเลย
มีมาเพิ่มเติมเรื่อยๆญาติธรรม
คนที่เกาะบวชด้วย
ต้องลงของเขากัน
ห้องพักก็เต็มเลยเต็นท์ก็เต็มเลยแต่เดี๋ยววันสองวันก็จะมีเวียนกลับกันบ้างนะฮะ เวียนกลับแล้วก็จะมีเข้ามาใหม่ ใส่น้ำแข็งด้วยเหรอ โอ้โหน้ำจะได้เย็นๆใช่ไหม
ใช่ ต้องมีน้ำป๋องมีไหมมีน้ำป๋องเลยไหม
<laughs>
ส่งน้ำป๋องหนึ่ง
เมื่อกี้หลวงปู่ตากแดดนานแล้ว
ติดไม้ให้เต็มตัวเลยไม่มีใครกล้าสาบ
<laughs> เดี๋ยวโดนไม้
ติดไม้ไว้ ที่สุพรรณนี่ใช้ได้จริง
ได้ตลอดใช้ตักน้ำแข็งใส่
ใช้ไปไหนก็ได้ใช่ไหม อ้าวเริ่มเลยได้ไม่เสียเวลา
ซื้อส่งได้เลยค่ะ
เอ๊ะเรามีขันอย่างนี้อีกหรือเปล่า ไม่นานเรามีขันอย่างนี้อีกไหม ไม่จะได้เอามาไว้ตรงนี้มันจะได้เยอะๆหน่อยเรามีขันอย่างนี้อีกไหม หมดแล้ว อย่างนั้นเอาขันฝั่งนู้นมาไว้ฝั่งนี้ด้วยนะฮะ
ไม่ได้ แม่
ก็ แก้วก็ได้ขันเดียวจะได้วนรอบไปไงแล้วก็วนกลับมานี่ไง
เอาแก้วมาดีกว่าแก้วมาดีกว่าแก้วมาแล้ว7
ใช่
5 7 8 ใบอ่ะ พี่สุพรรณขอแก้วแล้ว7 8 ใบ
แล้วเดี๋ยวเอาแก้วมา
แก้วน้ำแก้วกาแฟก็ได้7 8 ใบ แม่ ก็เดี๋ยวรอ
อ้าว
ตุ๊กก็ไปนั่งเลย
นั่ง
เอาพวงมาลัยอ่ะตุ๊มือ
อะไรเหรอ
จับพวงมาลัยของตุ๊อ่ะ
พวงมาลัย
ถวายพวงมาลัยถวายพวงมาลัยค่ะ
อ๋ออ้าวครับสาธุ
ค่ะค่ะสาธุสาธุ ลองมือไว้
อ้าว
โอเคค่ะ
อ้าวดีๆ อ้าวสาธุ สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
ร่มเย็นเป็นสุข
สาธุค่ะ
ใครต้องอวยพรใครไม่รู้เนี่ย ปก
ตู้ต้องอวยพรค่ะ
ตู้ต้องอวยพรเพราะตู้ถือศีล200
ติจริงเหรอ
กว่าข้อ
โอ้โห
สาธุ
ถือไว้อย่างนั้นแหละใช่ไหมศีลนะ
<laughs> ไม่ละ ลูกสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับเช่นกันอายุวัณโณสุขังพลัง หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ต่อแล้วลูกนะ
มาเลยเร็วๆเดี๋ยวจะนานเดี๋ยวจะเมื่อย <laughs> เอาแก้วเอาแก้วแก้วมาเยอะๆเอาแก้วมาให้ญาติโยมเขานู่นน่ะ
เดียวนะ
เปิดไฟนี่หน่อยพ่อหนุ่มเนี่ยเปิดไฟในศาลานี่
เย็น เยอะ
<laughs> ครับสาธุโชคดี มีความสุข
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ
โมทนาสาธุนะครับแม่ป๋อม
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของพระพุทธศาสนา
โชคดีมีความสุขตลอดไป <laughs> สาธุ
แก้วเลย เอาบ้างก็ดีนะลูก
เวลาส่งน้ำต้องอธิษฐานอะไรพ่อส้ม
อธิษฐานดีๆให้อยู่ในศีลในธรรมไม่ดื้อ
อ่า
โตแล้วก็บวชมาอยู่นี่ไม่ต้องเสก
<laughs>
สาธุสาธุ
สาธุ โชคดีทั้งทางโลกทางธรรมหลวงปู่หลวงตาคุ้มครอง
ครับ เก็บไว้นู่นสิลูก
โอ้ไม่นานกำไรเยอะ <laughs> อ้าวสาธุ สำเร็จทุกประการนะแม่นันแข็งแรงทุกอย่างมีความสุขมากๆฮะ สาธุหมอนา สาธุแม่ชี ครับ
มีไลฟ์สดของหลวงพี่ประจำ
ครับสาธุนะครับโชคดีปีใหม่มีความสุขมากๆ อาธนาสาธุ
เจ้าค่ะขอสุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของญาติโยมตลอดไปนะเจ้าค่ะ
เช่นกันแม่ชี สาธุ
แถวไปเลยค่ะ
หลวงปู่หลวงตาคุ้มครอง แล้ววนกลับไปเอาแก้วไปวนให้ข้างหลังเนาะ
อนุญาต
สาธุแม่ชี โชคดีปีใหม่ เฮงเฮงรวยๆทุกคน
ให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่กับญาติโยม
ครับสาธุเช่นกันมีความสุขมากๆ แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีชัย ตลอดปีตลอดไป สาธุ โมทนาสาธุ สำเร็จทุกอย่าง ที่ตั้งใจ สาธุ สาธุแม่ชี สาธุแข็งแรงนะแม่ ครับสาธุ สาธุครับ มีไปปะแป้งที่ไหนมา
เขาเคาะกระจกเลยเปิดให้เขาแบบ
โมทนาสาธุ สาธุนะครับโชคดีปีใหม่โชคดีตลอดปีตลอดไป <laughs> สาธุ โอ้เติมไหมน้ำเนี่ย <laughs> สาธุ <laughs> หายไม่ทัน สาธุสาธุ สาธุนะครับ เช่นกันนะครับสาธุมีความสุขมากๆ โมทนาสาธุ สาธุครับ สาธุโชคดี มีความสุข สาธุ โมทนาสาธุนะครับ สาธุหมดเคราะห์หมดโศก สาธุโชคดีปีใหม่ สาธุเช่นกัน อธิษฐานเอา
รู้ได้ไหนแล้วก็ได้
ดี ครับ
รู้ได้อะไรหนูได้
เช่นกันอธิษฐานเอาแล้วกัน อธิษฐานเอา โมทนาสาธุโชคดี ตลอดปีตลอดไป อธิษฐานเอาแม่ สาธุนะครับ มีความสุขสำเร็จทุกสิ่ง สุขภาพแข็งแรง อธิษฐานเอาแม่
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มัไทรของญาติธรรมทุกท่านต่อไปอย่าไปเจ็บอย่าไปไข้
คร บ สาธุ อธิษฐานเอา โชคดีสำเร็จทุกประการ โมทนาสาธุครับ โอ้ย อธิษฐานเอา เช่นกัน อธิษฐานเอา
ตามโพธิสัตว์ก่อน
อ๋อครับ โมทนาสาธุ อธิษฐานเอา
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
สาธุ อธิษฐานเอาครับ โมทนาสาธุ อธิษฐานเอาคุณแม่ ครับสาธุ อ๋อ
ปีใหม่ไทยนี้ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ เช่นกันมีความสุขมากๆแข็งแรง เดี๋ยวไปเรียกทุกคนมาแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายรูปเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ย
ขอให้หนูสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานะคะ
อ้าวอธิษฐานเอาเลยอยากได้อะไร
อยากได้ที่ตินาค่ะ
<laughs> สาธุ
รู้ตบหัวให้ ขอบคุณค่ะ ขอให้หนูทำงานใหญ่ให้หลวงปู่สำเร็จนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวบอกเขามาถ่ายรูปกันเอาบอกโยมนะไม่ต้องรดน้ำเดี๋ยวเขาสปริงเกอร์มันจะเปิดรถเอง <laughs> เอาบอกเขาไม่ต้องรดเดี๋ยวสปริงเกอร์มันจะเปิดรถเอง ตอนเย็น
สร้างภาพเฉยๆมาเลย
อ๋ออ้าวถ่ายก่อนสิ สาธุ อ้าวอธิษฐานเอาขวัญ
อธิษฐานนะ
สาธุ อธิษฐานเอา
ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา
สาธุเช่นกัน มาเสร็จแล้วเดี๋ยวมารวมกันทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปเนี้ยเนี่ยทุกคนใส่รองเท้าก็ได้ใส่รองเท้าก็ได้เดี๋ยวมันเจ็บพื้นหิน โน่นโน่นโน่นเดี๋ยวตู้จะไปอยู่ตรงกลาง
ถ่ายรูปหมูหน่อย ลูกหมู
ไม่ตู้ไม่อยู่ตรงนี้ ตู้จะไปอยู่ตรงกลาง ตู้จะยืนสิ นี่ไง อ้าวแล้วก็ เนี่ย รอบโค้งๆเนี่ย นั่นแหละ
โค้งตรงนี้โค้งใกล้ๆหลวงตา
ตรงนี้ต้องคนที่ย่อได้ถ้ายืนต้องไปยืนข้างๆยืนข้างๆเอาตรงนี้คือคนที่นั่งย่อได้
นั่งย่อได้
<laughs> ใครนั่งย่อได้นั่ง
ถ้าย่อได้ก็ย่อ
ใครย่อไม่ได้ยืนข้างๆยืนข้างๆนะ
แม่มายืน
ตรงกลางนี้ต้องย่อๆหน่อย
เอาเก้าอี้เราได้ยัง เอามาแล้วมาแล้ว
ยืนก็ได้
ไม่เป็นไรเรา
โค้งๆไปนะโค้งๆไปฮะโค้งๆไปโค้งๆไป
เอาแค่แม่หน่อย บนที่หัวเข่านั่งนานไม่ดี อย่ายืนนานนะ ต้องติดลบ มันจะติดลบไงยืนนานจะติดลบ
ข้างหน้านั่งไปเลย ย่อๆหน่อยแถวสองย่อเลยเดี๋ยวข้างหลังบังข้างหลังนะฮะ พนมมือรูปหนึ่ง มีนให้โยมเข้ามาถ่ายให้มีนเข้ามานั่นนะให้ เดี๋ยวถ่ายให้หน่อย
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
<laughs> สาธุ <laughs> ปีใหม่ ปีใหม่วันดีดีทุกวัน อารมณ์ดีวันไหนก็ดีวันนั้น
ขอให้ตุ๊อยู่คู่กับศาสนาไปร้อยร้อยปี
โอ้100 ปีเลยเหรอ เอาเท่าที่ไหว ครับโชคดีปีใหม่ฮะ
จะได้มีคนมาเยอะ
ครับ
เนี่ยมารอบนี้เห็นคนเยอะชื่นใจชื่นใจตอนนั้นมาเห็นคนน้อยตอนนั้นคนนี้ยังไม่มี เดี๋ยวมาบ่อยๆ
ครับอ้าวสาธุ
ครับลูกพักนะลูก
ครับ อ้าวโชคดี
สาธุสาธุสาธุครับ ไปก่อนลูก
ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ้าว
เอาไม่ใช่
ครับ ใครขับเนี่ย
พ่อครับ
เอาพ่อไม่ยอมให้ขับเหรอ ครับสาธุ <laughs> หืม ถ่ายรูปใครจะถ่ายรูปมาถ่ายก่อน ไม่ต้องแล้วอ้าว
ยืนได้ยืนได้ ให้มันยืนจากนู้น
อ้าว
ให้มันยืนจากนู้น เรายืนจากนี้เราเกาะมือกันไว้ แล้วใครจะถ่ายให้เราล่ะ
ให้แม่ยืนนะ
ตรงนี้
ห่างหน่อยบังตรงกลาง
แป๊บเดียวนะ ขาสั่น
ขาสั่นแล้วลูก
สาธุ
อ้าวสาธุ ฮะ อ๋อ ไม่ได้ปิดเปิดอยู่ ก็บุญขนน้ำเข้าสถานธรรมยังทำได้นะฮะถึงวันที่16ก็ ใครอยากจะร่วมบุญก็ได้เลยตามกำลังก็ได้แล้วก็จะมีกองบุญต่างๆนี่มี3ชั้น5ชั้น7ชั้นนะฮะ ตามที่ ในเพจนั่นแหละ ก็ยังอยู่ถึงวันที่19นะใครมาก็ มาเจอกันมาสวดมนต์ด้วยกันได้นะ ที่สาขาแก่งกระจาน ฮะ บรรยากาศดีตอนเย็นแดดร่มลมตก ก็เป็นสงกรานต์ ถือว่าเป็นปีแรกที่เรา อ๋อปีที่แล้วก็สงแต่ว่าปีที่แล้วไม่ ได้จัด อะไรเท่าไหร่ ปีนี้ก็มีญาติโยมมาเยอะเลย แล้วก็ได้ถือโอกาสสรงน้ำหลวงปู่หลวงตาสรงน้ำพระ
จะพาทัวร์สถานที่
ทัวร์อีกแล้วเหรอ เนี่ยพาดูเนี่ยดู เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ เผื่อใครที่เพิ่งมาเขาจะได้มาส่งน้ำได้ มาเลือนค่อยเก็บ ไป ปิดได้
เดี๋ยวเผื่อมีคนมาส่งน้ำ
อ่า
ตรงนี้ต้องเติมน้ำ น้องอันนี้ต้องเติมน้ำด้วย ส่งน้ำ
น้ำหมดเดี๋ยวค่อยเอามาเติม เดี๋ยวถ้าดอกไม้หมดเราก็เอาอันนี้เข้า
อืม